สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับวันนี้ครับ มาพบกับรถหลักหมื่นครับ ที่ราคาเบาๆ น่าใช้งานมากๆครับผม เป็น Chevrolet Optra ครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้ Minor Change ตัวสุดท้ายเลยครับ ปี 2007 ครับผม ดูแลง่ายประหยัดสุดๆครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 1,600 ซีซีครับ สวยงามโดดเด่นมากๆครับ สีดำสุดเท่เลยนะครับ รถสวยมากเลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยทันทีครับ คุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์3ล้อซาเล้งนะครับ บอกเลยครับ พลาดคันนี้แล้วจะเสียใจครับ ต้องรออีกนานเลยนะฮะ สภาพแบบนี้ติดตามชมเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยครับผม และเรามีบริการ Delivery ด้วยครับผมจัดส่งทั่วไทยถึงบ้านท่านเลยครับ โอเคครับมาเลยครับวันนี้ครับ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋าสุดๆครับ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอนครับ รถหลักหมื่นคันนี้ครับน่าใช้งานมากๆครับผม สวยเท่สะดุดตามากๆครับ เป็น Chevrolet Optra ครับผม 1.6 LS นะครับ เกียร์ธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ดูหน้าตาเลยฮะนี่หน้าตาแบบนี้ครับ ไฟหน้าแหลมแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายครับ Minor Change แล้วครับผม ปี 2007 แท้ๆครับ หรือ 2550 ครับ รถสวยมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ตัว CNG นะครับ ไม่ใช่ตัวติดแก๊สแล้วมาถอดแก๊สออกนะฮะ นี่ครับ สวยงามครับรถบ้านๆฮะ สีดำโดดเด่นมากๆครับ ได้ล้อแม็กดิสเบรก4ล้อครับผม เกียร์ธรรมดาดูแลง่ายประหยัดสุดๆครับผม เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีครับ นี่ฮะ รถรูปทรงโฉบเฉี่ยวสวยงามมากครับ นี่ครับดูเลยฮะ มีสเกิร์ตมีกันชนด้วยครับนี่ครับ มีสเกิร์ตเนี่ยฮะอย่างเท่เลยนะครับ รถสวยงดงามมากครับผม รถบอดี้เดิมๆบางๆ สนิทเลยครับผมไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับนี่ฮะ รถอุดรเรานี่เองนะครับนี่ฮะ ได้เลขสวยๆเลยครับ3ตัว389ครับผม สวยมีเสน่ห์งดงามมากๆครับไม่มีชนอย่างแน่นอนฮะมีชนยินดีรับคืนครับ สีดำสวยเงาวับนะฮะเงางามไร้ริ้วรอยครับสีทำมาใหม่ๆสดๆครับผม 99.99% ครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสีงดงามมากครับ ตัวถังเดิมบางทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับรถชนเราไม่เอามาขายนะครับ สวยงามครับผมนี่ฮะดูสีได้เลยครับ นี่ฮะหลังคา ดูเลยฮะสีสวยใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับ งดงามมากเลยนะครับผม ล้อแม็กนะครับ ยางสภาพดีครับปี2018นะครับล้อแม็กคู่ตัวมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ สภาพยางก็ยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับไม่มีปัญหาครับ ใช้งานได้ขับนุ่มนวลฮะไม่มีเสียงหอนเลยนะครับ สวยงามนะครับในราคาหลักหมื่นครับผมดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ครับรับรองครับ รถสภาพแบบนี้ครับนี่ฮะหน้าแหลมแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้ฮะ ไมเนอร์เชนตัวสุดท้ายของ Optra นะครับ ท่านใดมองหารถราคาเบาๆสบายกระเป๋าที่ดูแลง่ายประหยัดด้วยนะครับ รับรองเลยครับคันนี้ ไม่จุกจิกเลยนะฮะขับดีด้วยนะครับการขับขี่ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวไปชมภายในต่อเลยนะครับสวยปิ๊งเลยนะครับผม มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันเลยครับ ห้องโดยสารสวยสดจริงๆเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะฮะเนี่ย ดูเลยนะครับผมรถสวยมากๆครับ ดูเลยครับเลขไมล์ครับผมวิ่งมาเพียง 230,000 กิโลครับผม ว้าวๆเลยนะครับนี่ครับ ไมล์แท้ๆฮะไมล์น้อยๆเลยนะครับวิ่งมาใช้งานไม่เยอะไม่หนักเลยนะครับใช้งานดีดูแลปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับผม นี่ฮะพวงมาลัยนะครับดูเลยครับ นี่ฮะสภาพสวยๆเลยครับผม สวยเลยนะฮะนี่แผงประตูแผงคงแผงข้างสวิตช์นะฮะ นี่ครับ ระบบไฟฟ้านี่ใช้งานได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ มาดูเบาะเลยนะฮะนี่เบาะสวยๆเลยครับนี่เบาะแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่ครับ สวยสะอาดตามากๆครับผมนี่ครับ สภาพเบาะนี่นั่งนี่ยังเด้งๆนะฮะนี่ยังไม่ยุบเลยครับ นี่ครับ ตัว Minor Change ตัวสุดท้ายนี่แอร์จะเป็นแบบกลมนะครับนี่ช่องแอร์เป็นแบบนี้นะครับ ตัวแรกออกมานี่จะเป็นช่องแบบเหลี่ยมนะฮะนี่ช่องแอร์กลมแล้วนะฮะนี่สวยเลยครับ ดูเลยครับคอนโซลนี่ครับ วิทยุนี่เดิมๆครับแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นมากๆครับ สู้แดดสบายๆเลยนะครับผมไม่เหนียวตัวเลยฮะนี่ เกียร์ธรรมดา5 speed ครับ นี่ฮะใช้งานดีเลยนะครับ ดูแลง่ายประหยัดไม่มีจุกจิกใดทั้งสิ้นนะครับ สวยมากครับผมนี่ครับ เยี่ยมเลยนะครับ สภาพแบบนี้ครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูคนขับเลยครับ ประตูหนักแน่นนะฮะ ไม่หลวมไม่ตกนะครับ ไม่มีคลอนแรงสิ้นนะครับ แน่นๆนะฮะ นี่ดูกระจกไฟฟ้ากันนะครับ ดูระบบไฟฟ้าครับ ขึ้นลงปกตินะครับ ใช้งานได้ครบถ้วนครับผมระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะฮะ นี่ครับ ชมเลยนะฮะ สวยงามมากๆครับ ภายในเรียบร้อยครับ คอนโซลนะฮะ นี่ครับ ชมเบาะได้เลยครับ สวยสะอาดแบบนี้ครับ นี่ครับ ไม่มีโทรมเลยนะครับ รถหลักหมื่นในสภาพแบบนี้ฮะ สีสวยๆใหม่ๆภายในสดๆแบบนี้ครับ หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ อุดรรถบ้านเราครับ คัดมาพิเศษเพื่อทุกท่านเลยนะฮะ บอกเลยครับ รถมันต้องสวยครับ ไม่งั้นผมไม่เอามาขายครับ นี่ครับ ได้ตัวเครื่อง1,600ด้วยครับ เครื่องตัวนี้ประหยัดนะครับ ดูแลง่ายครับ ไม่จุกจิกฮะ อัตราเร่งบอกเลยครับ ไม่เป็นรองเลยนะฮะ เร่งดีด้วยนะครับ ภายในสวยๆเลยครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ ประตูแน่นทุกบานครับ รับรองได้ครับ นี่ครับคอนโซลเอกสารโอ้โหครบถ้วนฮะ นี่ครับ book service คู่ไม้คู่มือรถอยู่ครบถ้วนสุดๆฮะ นี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ นี่ฮะ เยี่ยมมากๆครับ รถคันนี้ครับ ดูแลมาดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับ ดูประวัติการเข้าศูนย์ได้เลยนะครับผม นี่ครับ เอกสารอยู่ครบถ้วนเลยฮะ โค้ดเครื่องส่งเครื่องเสียงก็อยู่ใน book service นะครับ นี่ครับ ดูกันต่อเลยฮะ ภายในสวยเลยครับ ให้ดูกันแบบซูมๆครับ ให้ดูละเอียดละเอียดฮะ ประกอบการตัดสินใจครับ คุ้มค่ากับเงินทุกบาทอย่างแน่นอนนะครับรถคันนี้ครับ นี่ครับ ชมเลยนะฮะ หัวกงหัวเกียร์ สวยครับ ประตูไม่เคยแกะนะฮะ นี่น็อตประตูไม่เคยแกะนะครับ รถเดิมนะฮะ บางๆฮะ ไม่มีหนาเลยนะครับผม ไม่รู้จะบรรยายอะไรแล้วครับ ดูเอาเลยครับ บรรยายด้วยภาพนะครับ สวยแจ่มแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ เยี่ยมว้าวๆแล้วครับสวยมีเสน่ห์สุดๆฮะรถคันนี้ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ฝาท้ายนี่เปิดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ครับผมนี่ครับตรงประตูคนขับครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยนะครับนี่ครับ ท้ายนี่สวยงามเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับผม ไฟธงไฟท้ายนี่ครับเชฟออฟตร้าครับผม นี่ฮะ ดูเลยนะครับกันชนนี่ มีไฟสปอตเขาเรียกไฟสะท้อนแสงด้วยนะครับผม สวยงามเลยครับตกแต่งมาดูดีมากๆครับนะฮะ สวยงามเลยนะครับนี่มีสเกิร์ตนะฮะ เรียบร้อยมากๆครับเปิดฝาท้ายเลยครับนี่ครับ รถนี่สภาพเดิมๆสุดๆครับขอบตะเข็บทุกสิ่งทุกอย่างเดิมๆหมดจดครับผม ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมนะครับ ไม่มีชนล้าน%ครับมีชนยินดีรับคืนเลยครับนี่ครับ สวยงามเลยนะฮะนี่ฮะฝากระโปรงเดิมๆครับ ฝาท้ายเดิมๆฮะ ห้องท้ายนี่กว้างขวางสะอาดมากเลยนะครับ นี่ครับ สะอาดมากๆครับ ยางอะไหล่นี่ฮะ เรียบร้อยสุดๆเลยครับผม รถคันนี้ไม่ใช่ CNG ฮะไม่เคยติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนๆเลยครับผมนี่ครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ เยี่ยมเลยฮะสวยงามมากเลยฮะ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับผม30 ตุลาเลยนะครับปลายปีเลยครับผมรถคันนี้เป็นรถปลายปีเลยนะฮะปลายปี2007นะครับผมนี่ครับ Minor Change แล้วตัวสุดท้ายเลยฮะ มาเลยครับมาดูหน้าตาความหล่อกันครับผมนี่ครับ ไฟหน้าจะเป็นสไตล์แบบนี้ครับหน้าแหลมแล้วนะฮะนี่ครับไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอกครับ ดูเลยนะฮะเส้นสายสวยๆเลยครับอยู่ครบถ้วนเลยครับผมกระจังหน้าสไตล์แบบนี้ฮะ Minor Change แล้วครับผมตัวสุดท้ายนะครับนี่ครับ สวยงดงามมากเลยนะครับรถมีเสน่ห์สุดๆครับผม นี่ฮะ ดูเลยนะครับรูปทรงด้านโครงด้านข้างสวยลงตัวมากๆครับ สีสวยกริบเลยนะฮะดูดีมีเสน่ห์มากฮะสุดเท่เลยฮะ มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับผมห้องเครื่องเดิมๆสุดๆครับผมนี่ครับเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับ ดูเลยนะครับสติกเกอร์นี่คมๆสวยๆเลยนะครับนี่ครับ สติกเกอร์คมๆสวยๆเลยครับไม่โทรมเลยนะครับผม น็อตเนิร์ดซ้ายขวาด้านหน้านี้ไม่เคยแกะเลยฮะน็อตไม่ขยับนะครับผม นี่ครับ ดูเลยนะฮะซ้ายขวา สวยๆครับนี่หัวโช้คสวยๆครับ ห้องเครื่องสวยมากรถดูแลมาดีมากๆเลยนะฮะคันนี้ครับ ฝากระโปรงนี่ฮะเดิมๆบางๆฮะ ขอบเขิบเส้นสายครบถ้วนครับผม ไม่มีชนล้าน%ครับมีชนยินดีรับคืนครับ มาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับผมเครื่องยนต์นะครับนี่ครับ 1,600 ซีซีครับฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องยนต์เดินเบาเดินเพราะเสนาะหูมากเลยนะครับผม เครื่องเพราะเดินนิ่มๆเลยฮะนุ่มๆเลยครับไม่มีเสียงวงเสียงวาวแรงสิ้นครับ เครื่องสดๆเลยครับผมเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับผม พร้อมใช้งานทันทีครับขับได้ถึงไหนถึงกันครับ เกียร์ธรรมดาดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับผมขับดีอัตราเร่งดียอดเยี่ยมมากๆนะฮะ นี่ครับ การขับรับรองครับเราจะประทับใจฮะเมื่อเทียบกับราคา แค่รถหลักหมื่นฮะดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอนฮะ3ล้อซาเล้งสกายแล็บนี่แพงกว่านี้นะครับบอกเลยครับผม สวยงดงามน่าใช้ครับล้อแม็กดิสเบรก4ล้อครับ สีสวยโดดเด่นด้วยนะครับผมคันนี้ครับมีเสน่ห์สุดๆครับนี่ครับ นี่ฮะท่านใดสนใจครับไม่ต้องลังเลฮะติดต่อตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับมาพูดมาคุยกันได้เลยครับผมรถพร้อมใช้พร้อมส่งเลยนะฮะ และท่านใดสนใจคันนี้ฮะไม่ต้องอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวเรามีคลิปทดลองขับนะครับผมดูกันให้จบให้ครบถ้วนทุกกระบวนความเลยครับเรามาทดลองขับรถคันนี้กันครับจะสวยสุดยอดขับดีสมรรถนะยอดเยี่ยมคุ้มราคาขนาดไหนครับติดตามชมกันต่อเลยนะครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับน่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันเลยครับผม เอาละฮะเปิดประตูเซ็นทรัลล็อกครับ แผงประตูนี่แน่นๆเลยฮะสวยๆเลยฮะ รถนี่สดมากๆครับ เข้ามานั่งแล้วนะครับผมเสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on ครับนี่ครับ นี่ครับไฟเช็ค checking ขึ้นนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมปิดประตูนิดนึง เอาละฮะ เปิดแอร์กันเลยฮะนี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับผม นี่ฮะดูแล้วฮะหน้ากากนี่ไม่มีแตกร้าวเลยนะฮะไม่มีแตกลายครับ เครื่องเสียงเปิดตรงนี้ครับ ฟังวิทยุได้เลยครับ นี่ ช่องแอร์กลมแล้วนะครับ minor change ฮะ สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับนี่ไฟเบรกมือนะครับผมเอาเบรกมือลงนะครับ นี่ฮะ ไฟทุกดวงนี่ดับหมดเลยนะครับผม ดูเลยนะฮะสวยสดมากๆครับ เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึง เดี๋ยวทดลองขับกันฮะ เข้าเกียร์ฮะนี่เกียร์ถอยหลังจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะต้องยกขึ้นอย่างนี้ฮะ ยกขึ้นแล้วโยกสุดนะฮะโยกซ้ายนะครับ ซ้ายหน้าครับผมเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ นี่ฮะถอยหลังนะฮะ นี่ นะครับเข้าง่ายครับเข้าง่ายนะฮะ ต่อไปเข้าเกียร์หนึ่งครับผมทดลองขับเลยครับทดสอบช่วงล่างกันครับ เราจะหมุนเป็นวงกลมแบบเลี้ยวซ้ายสุดก่อนเลยนะครับ ไม่มีเสียงเพลาขับไม่มีเสียงแกะแกะแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับต่อไปขวาสุดๆครับ ขวาสุดฮะนี่ ช่วงล่างดีครับไม่มีเสียงผิดปกติใดทั้งสิ้นครับ อีทแอดอีทแอดก็ไม่มีฮะแกะแกะแกะก็ไม่มีนะครับ ช่วงล่างดีบูทลูกหมากอะไรแน่นเลยนะครับผมรับรองครับ ขับดีเลยฮะแอร์เย็นเพลงเพราะครับ เครื่องส่งเครื่องเสียงมาพร้อมๆครับ โอเคครับไป ติดตามชมนะฮะเดี๋ยวเราทดลองขับถนนใหญ่กันครับ เอาละครับมาถนนใหญ่แล้วนะครับ ไปกันเลยครับออกตัวเกียร์หนึ่ง โอ้คลัตช์นี่นุ่มเลยนะครับผม โอ้พุ่งดีนะฮะเกียร์สองครับ โอ้ลากมันเลยฮะเกียร์สามครับ ออกตัวดีมากครับ เกียร์สี่ครับ อัตราเร่งนะฮะการพุ่งการเร่งออกตัวถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับผม เครื่อง 1,600 ซีซีครับ ไม่อืดเลยนะครับผม เกียร์5ครับ นี่ครับสบายๆครับ การเปลี่ยนเกียร์นะฮะการกดคลัตช์นุ่มนวลครับผม คลัตช์ไม่มีการสู้เท้านะครับคลัตช์นี่นุ่มๆนะครับผม เกียร์ไม่มีหลุดนะฮะ เข้าง่ายนะครับไม่หลวมไม่หลุดนะครับผม5 สปีดครับ เกียร์ธรรมดาให้ความมันได้อารมณ์เลยทีเดียวนะฮะ แถมดูแลง่ายด้วยครับประหยัดด้วย ไม่จุกจิกเลยนะฮะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีกับเกียร์ธรรมดาไปได้ดีมากๆครับผม นะครับ ถือว่าได้รถปีใหม่ อายุขนาดนี้ในสภาพแบบนี้นะครับ ได้สีดำนะฮะที่เป็นสีเด่นของรุ่นเลยนะครับผม เป็นตัวสุดท้าย Minor Change แล้วนะครับ เป็น Optra ตัวสุดท้ายเลยครับคันนี้ครับ นี่ฮะ ขับดีมากเลยนะครับ รถหลักหมื่นได้อารมณ์ขนาดนี้ครับ คุ้มค่ากับมอเตอร์ไซค์3ล้อ พวกซาเล้งพวกสกายแล็บพ่วงข้างเยอะนะครับนี่ครับ ขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ นี่เครื่องส่งเครื่องเสียงนี่มาพร้อมนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ รถเรียบร้อยมากๆนะฮะดูเลยฮะ ภายในสวยกริบเลยครับ การขับปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ฮะดูเข็มความร้อนได้เลยครับนี่ครับ นิ่งๆอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับนี่ครับ จอดถ่ายคลิปมาชั่วโมงกว่าๆครับเราออกมาทดลองขับนะฮะ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ขับดีเร่งดีครับไม่ต้องห่วงครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างถือว่าสมบูรณ์เลยครับผม รถพร้อมใช้งานเลยครับในราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเกียร์นะฮะจากเกียร์5ลงมาเกียร์4เร่งแซงให้ชมกันนะฮะ นี่ครับ เหยียบปู๊ดเลยนะครับ ดูรอบได้เลยครับนี่ครับ 4-5,000 รอบนี้ลากเกียร์4นะครับชมเลยฮะนี่ลากเกียร์4เกียร์4นะฮะ ลากเกียร์ครับ ต่อไปเกียร์5นี่ฮะ เยี่ยมเลยนะครับนี่ สุดคุ้มมากๆเลยครับผมรถคันนี้ รถบ้านแท้ๆนะครับตัวนี้บอกอีกทีนะฮะว่าไม่ใช่ CNG นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น CNG แล้วมาถอดแก๊สออกนะครับนี่คันนี้น้ำมันล้วนๆครับ นะฮะ 1.6 นะครับเกียร์ธรรมดาครับดูแลง่ายประหยัดครับ ไม่จุกจิกครับผมใช้ไปเลยครับยาวๆครับผมในต้นทุนเบาๆนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจรถคันนี้ครับ ไม่ต้องลังเลครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างเลยฮะมาพูดมาคุยกันครับ จะให้จัดส่งหรือจะมารับเองคุยกันได้ครับผม เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า 23,000 ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม